วิธีการทำ Weather Report ตีโจทาโร่หกจนกว่า Weather Report ดิสจะ drop อ่านชื่อดีๆนะมันคือ Weather Report ดิสนะไม่ใช่โจดิสถึงมันจะรูปร่างหน้าตาเหมือนกันก็แต่แต่ชื่อมันไม่เหมือนกันนะครับคุณผู้ชม แล้วพอเราได้มามันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมนี่ซึ่งผมตีสแปมตีโจจนได้มาสี่อันแล้วนะผมแล้วก็วิธีตีโจที่ง่ายที่สุดสำหรับวิธีที่ผมใช้สู้ผมก็จะใช้ White Snake กับฮาร์มอนของโจนาธานนั่นเองนะครับผมอ่ะก็ค่อนข้างที่จะตีง่ายสุดแล้วนะครับผม combo นี้เพราะว่า White Snake มี skill ในการดิส Stand ของโจโร่นั่นเองเนาะโจโร่เขาจะเปิด Stand ไม่ได้สิบวินั่นเองเนาะถ้าเราอัพมาเต็มก็จะเป็น skill ของตรงนี้เลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมกดให้ดูก่อน นี่เลยนะครับผมนี่ตัว T นั่นเองเนาะเป็นการดิส Stand นั่นเองเนาะเนี่ย ถ้าเราอัพไปสุดเนี่ยมันจะดิสได้ถึงสิบวิเลยนะครับผมนี่อัพถึงขั้นเนี่ยคือ skill สำคัญมากเลยนะครับผมเนี่ย skill ตัวนี้นะครับผมอืมแล้วเราก็อัพ skill นี่เป็น damage เพิ่มคือยิงปืนแล้วก็พ่นอ้วกนั่นเองเนาะ skill ของ White Snake ก็จะมีประมาณนี้แต่ว่าค่อนข้างจะมีประโยชน์เลยนะผมมันใช้ฟาร์มได้เนาะแต่ว่าอืมเดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกันเนาะมันไม่สามารถแบบฟาร์มบนข้างบนได้แล้วนะซึ่งผมทำคลิปไปแล้วนะครับผมอ่ะ หลายคนอาจจะแบบเออยังจำเทคนิคอันนี้อยู่นะครับผมก็คือเรายืนข้างบนเนาะแล้วก็ ปล่อย pilot ลงมานั่นเองเนาะอ่ะเดี๋ยวผมลองตรงนี้เลยแล้วกันนะใกล้ๆมันทำไม่ได้เนาะโจเขาจะวิ่งหนีเรานะครับผมอ่ะ อ่ะลองให้ดูอีกสักหนึ่งรอบแล้วกันนะครับคุณผู้ชมโอเค ยิงปืน บล็อกครับ อ่า ดิส Stand ต่อยต่อย เขาจะเดินหนีไหม เฮ้ย รอบนี้ไม่เดินเหรออ้าวได้ยังไงวะสรุปบั๊กมันแก้แล้วโอ้ย โอเคไม่เป็นไร อืม ทำไมมันทำไมไอตอนนั้นที่ผมทำมันวิ่งหนีวะ รอบนี้ไม่วิ่งซะงั้นน่ะว้าโอเคไม่เป็นไร โอ้ นี่แน่ โอเค ที่หลักคือการ perfect block นะครับผมถ้าเรา perfect block ทันเราก็จะสวนโจได้แบบง่ายๆเลยนี่ครับผมคุณผู้ชม นี่แน่ นี่แน่ ทำไม Stand อยู่ข้างบนน่ะ อ่าดิสเลย <laughs> เรียบร้อยครับผมอ่ะอันนี้เป็นโจดิสนะครับผมคุณผู้ชมมันไม่ใช่ Weather Report ดิสเนาะเนี่ยมันจะเขียนบอกอยู่ว่าเป็นโจดิสนะครับผมถ้าเป็น Weather Report ดิสมันจะเป็นอันนี้นะครับผมผมดิสนี่ Weather Report ดิสจะเป็นชื่ออย่างนี้นะครับผมนี่นี่จะเป็นโจดิสนะครับผมก็ความต่างไม่ไม่มีอะไรต่างกันนะผมมันต่างกันแค่ชื่อแค่นั้นแหละครับผมคุณผู้ชมเอ๊ะทำไมไอตอนรอบนั้นมันเดินหนีแล้ววะ หรือเราต้องไปยืนตีข้างบนสูงๆอ่ะเดี๋ยวผมลองเดินไปตรงภูเขานั้นเลยหรือว่าภูเขานี้มันจะตีได้วะ อ่ะ ลองดูสักรอบหนึ่งนะครับ สรุปเขาเขาจะแก้หรือไม่แก้ยังไงครับเนี่ยอ่ะ หรือมันแล้วแต่เซิร์ฟ อ่ะ มาครับ อ่า อ้าว เอาหรือแล้วแต่เซิร์ฟสรุปยังไงอ่ะโอ้บิดเบือน บิดเบือนเหลือเกินนะครับคุณผู้ชม เฮ้ย ตกลงมันก็ยังใช้ได้อยู่นี่หว่าคุณผู้ชม เอา <laughs> เอามุมนี้ใช้ได้เหรอ ไอ้ผมใช้ได้นะไอ้ทำไมไอ้ทำไมไอ้รอบนั้นมันเดินหนีเหรอวะ นี่ไงผมได้มาแล้ว Weather Report Disc Weather Report Disc ได้มาแล้วอ่ะเฮ้ยทำไมอ่ะ เฮ้ยผมต้องเอ้ยลองหน่อยสิทำทำไมทำไมมันทำไมไอ้รอบนั้นผมผมเพิ่งลงคลิปไปเองนะมันเดินหนีเราอ่ะแต่ทำไมมารอบนี้มันไม่เดินหนีหรอวะ <laughs> ลองมุมที่ผมใช้ตลอดนะครับผมมุมนี้ มุมหากินผมเลยมุมเนี้ยอ่ะ ไป บล็อกครับผม อ่ะ เขาต้องเดินหนีเราสิ อะไรกัน ผมมันขี้โม้นี่หว่า <laughs> เดี๋ยวลองอีกมุมหนึ่งสิอ่ะมุมนี้ประมาณนี้ ตบล่างลงไปนะครับผมยิงปืนแล้วบล็อกครับ อ่ะ วิ่งหนี วิ่งหนี วิ่งอ่ะ สรุปจะแก้หรือไม่แก้ครับหรือแล้วแต่เซิร์ฟ <laughs> อ่ะครับเผื่อคุณผู้ชมชอบความ hardcore นะครับผมก็สามารถลงมาตีกับโจแบบนี้ได้นะผมเดี๋ยวผมก็จะมาบอกเทคนิคตีนะครับผมซึ่งเราต้องดิส stand ให้โดนนะครับผม skill ตัว T นั่นเองเนาะเนี่ย เนี่ยดิสดิสให้โดนบ่อยๆนะครับผมเราจะทำ damage ใส่โจฟรีๆแล้วก็อีกเทคนิคนึงก็คือเรา perfect block ให้แม่นๆนะครับผมจังกะจังหวะโจแล้วก็ perfect ให้แม่นๆเนาะหรือเออถ้าใครไม่มั่นใจก็ลองขึ้นไปยืนบนภูเขาแล้วลองปล่อย pilot มาตีก็ได้นะครับผมถ้าโจวิ่งหนีก็ลองเปลี่ยนเซิร์ฟดูนะผมหาเซิร์ฟใหม่นะ <laughs> ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าทำไมอยู่ดีๆมันก็เป็นเหมือนเดิมซะงั้นนะ <laughs> ตอนแรกยังวิ่งหนีผมอยู่เลยโอเคเรามาเริ่มตีกันเลยนะผมคุณผู้ชม อ่ะดิสไป เห็นไหม เอ๊ทำ damage ฟรีนะครับผมผมเคยตีให้คุณผู้ชมดูไปแล้วแหละนะครับ อ่ะ โอเค แล้วก็บล็อกไปก่อนนะครับผม นี่เห็นไหม แล้วเราก็ค่อยดิสใหม่นะครับ ไม่ต้องประหลาดก็ได้นะครับผมรอแบบนี่รอบล็อกตอนเขากดตัว R เนาะตอนเขาต่อยหนักเรานะครับผมแล้วเราค่อย perfect perfect ไปปุ๊บเราก็ทำ damage ฟรีครับผมนี่ นี่เห็นไหมครับ อุ๊ยไม่ทันผมโดน beat down แน่เลย โอเคไม่โดนแล้วแต่ดิสไม่มาโอเคดิสมาแล้วได้อยู่ แทงไป ปาด โอเค พ่นอ้าว ประหลาดนะครับผม เรายิงปืนได้ยิงปืนปั๊บปั๊บปั๊บต่อยต่อยต่อย กดตัว R เรียบร้อยเห็นไหมครับได้เหมือนกันนะครับผม ถ้าเป็น White Snake ก็ง่ายๆครับผมก็คือ disc Stand ให้แม่นๆนั่นเองเนาะนี่ท่านี้นั่นเองนะ disc ให้แม่นๆตัว Y จะเป็นการ disc fighting style เนาะเขาจะใช้ทักษะ boxing อะไรพวกนี้ไม่ได้แต่โจมันไม่มีนะ <laughs> เราก็เน้นที่ skill ตัว T ก็พอเนาะกะจังหวะ perfect block ให้แม่นๆนะครับผมแล้วเราจะฆ่าโจง่ายนั่นเองเนาะโอ้ยโดนอะไรวะเนี่ยใครปาเลือดใส่ผมเนี่ยตาบอดเลย <laughs> ตาสีแดงภาพ โอเคผมก็จะประมาณนี้งั้นเราไปดู Weather Report กันต่อเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดู skill กันเลยดีกว่านะว่า Weather Report เนี่ยมี skill อะไรมั่งเริ่มต้นที่ skill T นะครับผม โอ้โห ปาพายุนะครับสุดยอดไปเลย skill Y นะครับผม อือกระแสไฟฟ้าต่อไป skill Z โอ้ปล่อยกบนะครับผมเป็นวงกว้างด้วยติดพิษด้วยนะครับผมไป skill H นะครับผม โอ้สวมเกราะว้าวมีทำ damage ไหมอ่ะ อ๋อไม่นะครับผมอาจจะทำให้ศัตรู slow หรือเปล่านะครับผมเป็นไปได้อะต่อไป skill X นะครับผม น้ำแข็ง combo กับ skill นี้ นี่เลยโอ้โหทั้งน้ำแข็งน้ำพริก เป็นตัวสาย debuff ที่โหดมากเลยนะครับผมเนี่ยไอ้ skill G เหรอ โอ้ สาย debuff ของแท้เลยนะครับผมเนี่ย นี่ช็อตเลยโอ้โห นี่เลยหืม <laughs> มีแต่ skill วงกว้างครับผมเนี่ย อ่ะแล้วก็น่าจะหมดแล้วนะครับผม ถ้าเราลองคิด combo เล่นๆดูนะครับผมคุณผู้ชมเราใช้ท่านี้นะครับผม นี่ เราก็กด R ปุ๊บเราใช้ท่านี้อืมแล้วก็กดนี้นี่เราก็ท่านี้โอ้โห เราก็ตัว H นี่ผมยังไม่ได้ต่อยเลยนะโอ้โหแรงมากเลยครับผมนี่ทำไปเล่น เออถ้าเราลองกับคนนี้น่าจะแรงมากเลยนะครับผมเนี่ย